ໂອກາດນີ້ຂໍມອບເວທີໃຫ້ຄະນະຈາກບໍລິສັດ Antonio Attorney ເປັນຜູ້ດຳເນີນການສຳມະນາ in ລາວ. ຂໍຂອບໃຈ.
ครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับงานสัมมนาของผมครั้งนี้นะฮะที่ผมมาเป็นวิทยากรให้กับพนักงานธนาคาร บี ซี อี แอล ที่ประเทศลาวนะครับ ก็ สอง วันเต็มๆนะครับ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สอง ก็คือวันสุดท้ายครับ เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจครั้งนี้ ผู้ใหญ่คือผู้บริหารระดับสูงของธนาคาร บี ซี อี แอล ก็มามอบของที่ระลึกให้กับผมนะครับ ขอบพระคุณทีมงาน บี ซี อี แอล ทุกท่านนะครับ จบภารกิจครั้งนี้เรียบร้อย
เขากำลังปรับปรุงสนามหญ้าสนาม ดอกไม้อยู่ นั้นก็สำนักงานนายก ทำเนียบรัฐบาล
เสร็จงานเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ เสร็จภารกิจเป็นทางการที่ประเทศลาวแล้วนะครับ ผมก็ถึงเวลาพักผ่อนสังสรรค์นะครับ วันนี้ก็มีพี่แสงสว่างนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคาร บี ซี อี แอล มาพามาทานข้าวนะฮะ เราจะไปทานข้าวกันที่ร้านที่ชื่อว่าเยาวราชนะฮะ ชื่อเหมือนร้าน ชื่อเหมือนเยาวราชของไทยนะ ก็คงเอามาจากไทยนั่นแหละ ชื่อร้านเยาวราชนะ นี่คือขวามือนี่นะฮะ นี่นะ หาโต๊ะนั่งกันนะฮะ สวัสดีครับ ครับก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับสำหรับมื้อนี้นะฮะเอาเรื่องนี้คือก็มึนๆกันใช้ได้เลยนะครับสำหรับแอลกอฮอล์ที่ที่ลาวนะก็คือเราก็ดื่มไปค่อนข้างเยอะที่ร้านคนยังไม่เยอะแต่ตอนหลังคนแน่นร้านเพียบกลับโรงแรมนอนก่อนครับพรุ่งนี้เช้าไปเที่ยวต่อ
ตัวแขวงเวียงจันทน์นี่จะเป็นแขวงหนึงอีกต่างหากจังหวัดหนึงอีกต่างหาก
อ๋อ
คันคือจังวังเวียงก็คืออำเภอเมืองอำเภอเมืองวังเวียง เออเพราะว่าแขวงเวียงจันทน์นี่จะมีสิบเอ็ด สิบเอ็ดเมือง
ตอนนี้เรากำลังนั่งในรถตู้นะฮะเพื่อที่จะเดินทางไปที่วังเวียงนะครับก็จะมีธรรมชาติไปเที่ยวธรรมชาติกันแล้วก็ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับจากเวียงจันทน์แล้วเราจะขึ้นทางด่วนไปนะครับ แต่ว่าวันนี้อาจจะมีอุปสรรคนิดนึงนะครับเพราะว่ามีพายุเข้าแต่ว่ายังไงเราก็ต้องไปเพราะเราต้องกลับเย็นนี้นะ ไปเที่ยวแบบเช้าเย็นกลับได้นะครับถ้าเกิดใครมาพักที่เวียงจันทน์นะ ครับ อีกประมาณสี่สิบกิโลนะฮะจะถึงวังเวียงแล้วอย่างที่บอกใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะค่าเดินทางเนี่ยไปกลับประมาณแปดร้อย แปดร้อยบาทนะครับเที่ยวละประมาณสี่ร้อยนะแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าเป็นทางด่วนนะเป็นมอเตอร์เวย์นะฮะมอเตอร์เวย์เส้นนี้สร้างโดยคนจีนนะครับแล้วก็แบ่งปันผลประโยชน์กันระหว่างรัฐบาลจีนกับรัฐบาลลาวนะครับแต่จีนจะได้มากกว่านะจีนสร้างให้ฟรีนะฮะขอเป็นคนเก็บตังค์ ครับลงจากทางด่วนแล้วนะฮะ แล้วก็พี่โชเฟอร์ก็เลย แวะพักให้เราเข้าห้องน้ำ ปัสสาวะกันนะฮะ ตอนนี้อยู่บน ประเทศลาวนะ ปั๊มปตท ปั๊มปตทประเทศไทย นะ มีเกือบทุกอย่างยกเว้น เซเว่น อเมซอนเหมือนเดะเลยรูปแบบ ชุดพนักงาน เดี๋ยวเดินทางกันต่อฮะ ลงมาเข้าห้องน้ำกัน ครับสถานที่แรกนะฮะคือถ้ำนางฟ้านะฮะดูดูความแรงของน้ำนะครับ ถึงบอกว่าประเทศลาวเป็นประเทศที่ ทรัพยากรที่ เรียกว่าขายไฟฟ้าให้ไทยเนี่ยนะครับ ด้วยแหล่งน้ำที่ไหลแรงแบบนี้แหละ ปั่นไฟดีนักแหละ นะครับ ก็อันนี้จะเป็นสะพานฟ้านะครับ ที่เราจะไปที่ ถ้ำเอ่อนางฟ้านะฮะเสียตังค์ยี่สิบบาท แต่ว่า พี่ทูพี่ไกด์เขาบอกว่าอย่าไปเลย เพราะว่าฝนตกอันตรายนะ เดี๋ยว จะกลับลงมาไม่ได้นะ นี่คือบรรยากาศถ้ำนางฟ้าที่วังเวียง นะครับ ครับเราก็ซื้อ สองหมื่นกีบนะฮะ ต่อคนนะครับ ห้าคนก็แสนกีบนะซื้อเพื่อที่จะ ข้ามสะพานฟ้าไปที่ ถ้ำ นางฟ้านะฮะ ตอนนี้ก็จะมี <coughs> สะพานก็จะโยกๆนิดนึงนะครับ ถามว่าเสียวไหมก็เสียวนะตรงนี้เสียว
ร้อยสิบเก้าเมตร
ครับ
เราจะได้เดินขึ้นนิดนึงมาถึงจุด selfie point จุดนี้คือเราถ่ายรูปข้างบนลงมาเห็นสะพานเห็นแม่น้ำ
เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ แต่ต้องเสียตังค์เพิ่มอีกห้าร้อยนะครับ คือเราไม่ไปเพราะว่าเรากลัวเพราะมันต้องโหนสลิงระหว่างทางตลอดทางถ้ำแล้วนะฮะ ถ้ำนางฟ้า เราก็ต้อง ถ้ำน้ำนี้นะเข้าไป เก็บให้ ออกมาจากถ้ำมรกตแล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ ถ้ำนางฟ้านะฮะ เราจะกำลังจะไปที่บูรากูนนะครับ เป็น เขาเรียกว่า signature ของวังเวียงนะครับ ก็ขับรถกันมานะครับ ต้อง เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะ ก็ค่อนข้างที่จะไกลกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้นั่งรถมาเกือบสิบนาทีแล้ว ยังไม่ถึงเลย อ่ะ ถึงบูรากูนแล้วนะฮะ ก็ ลงรถตู้มาก็เจอนี่เลย ด้วงนะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปข้างในกันนะ อันนี้คือบลูลากูนนะฮะ ที่จะเป็น น้ำสีฟ้าๆใสๆนะ แต่ว่าวันนี้มันไม่ใสนะ มันเหมือนน้ำตกสาริกาประเทศเรานะ <laughs> ที่เขาจะปีนขึ้นไปแล้วก็โดดลงมานะ พวกฝรั่งนะ ใครเคยดูคลิป YouTube นะ ลองไป search หาดูแล้วกัน บลูลากูนวังเวียนนะฮะ วังเวียงนะ อันนี้ตอนนี้เป็น เออ วันนี้เป็นอย่างนี้ อันก็คล้ายๆน้ำตกเจ็ดสาวน้อยหรือสาริกาบ้านเรา คือผมมาเนี่ยมาช่วงน้ำ น้ำหลากนะครับ ก็คือหน้าฝนเองนะ มันก็จะเป็น เอ่อ น้ำป่านะครับ มันก็เลยน้ำไม่ใสนะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งทานข้าวตรงนี้แหละนะครับ ก็จะมีซุ้มๆนะ แล้วก็เดินไปสั่งอาหารนะครับ ตรงนู้น เต็มที่ อย่าเข้าใจผิดว่าผมอยู่น้ำตกสาริกานะฮะ ตอนนี้อยู่ที่วังเวียงนะ อาหารเดียวกันเลย อาหารคือกันกับ กรุงเทพเลย ติด ติดสำเนียงลาวเข้าไปละ ประมาณนี้นะครับ เรากำลังจะไป ร้านกาแฟนะฮะ ที่มีชื่อเสียงอีกหนึ่งร้านนะครับ ที่วังเวียง เมื่อกี้ก่อนมาร้านกาแฟก็แวะกดสตังค์ ค่าเช่ารถ กับเผื่อค่ากาแฟไว้ก็โดนไป ประมาณสามล้านกีบ อันนี้เป็นร้านกาแฟนะฮะ ชื่อร้านภูไม้ ภูไม้ บาร์ นะครับ ครับ ตอนนี้ทีมงานผมก็นั่งพักกันอยู่ที่ เอ่อ ร้าน ร้านอะไรสักอย่างชื่อไม่ได้อีกแล้ว ผมนี้ผมสมองเบลอมาก <laughs> เพราะว่าสัมมนาสองวันพูดทั้งวันเลย เราก็มาแวะทานกาแฟกันนะฮะ แล้วก็จุดนี้จะเป็นจุดที่จะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเยอะที่สุดนะ นี่ก็เป็นกลุ่มคนไทยนะ กาแฟก็แก้วอย่างนี้นะฮะ คาปูชิโน่ที่ผมดื่ม คาปูชิโน่ร้อนก็ สามหมื่นแปดพันกีบนะฮะ แต่ว่าอันนี้หมื่นกีบ อันนี้ยี่สิบบาทนะ ราคาอาหารที่นี่ ถ้าซื้อเมื่อกี้ที่ผมไปกินส้มตำ เอ่อ ประมาณพันกว่าบาทนะ เงินไทยประมาณพันสี่ แพงนะ <laughs> ถ้ากินในร้านไปเลยดีๆอ่ะ ไม่แพง แต่ถ้าไปกินอย่างเงี้ยแพง คือเทียบกับมูลค่า เทียบกับบรรยากาศ ถือว่าแพง นะครับ นี่ก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวถ่ายรูปเสร็จก็คงกลับแล้ว กลับแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับเวียงจันทน์แล้วนะฮะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง เตรียมตัวขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพแล้วครับ หมดแรงแล้ววันนี้ อันนี้คือวัด พระธาตุหลวงนะฮะ อันนี้คือ พระเจ้าชัยเชษฐา ธิราช <laughs> ใช่เปล่า ไม่แน่ใจ เมื่อกี้ถามคนขับรถมา พระเจ้าชัยเชษฐานะ น่าจะใช่นะ นี่คือวัดพระธาตุหลวงนะครับ เป็นวัดประจำเวียงจันทน์เปล่า ผมไม่แน่ใจ นะฮะ อันนี้ก็สาวๆลาวเขาคงจบการศึกษานะเขาก็มาถ่ายรูปกันที่นี่นะครับ เดินมาทางนี้พอดีเลยครับเราก็เสร็จภารกิจเดินชมนะฮะวัดพระธาตุหลวงแล้วก็อันนี้เป็นอนุสาวรีย์ของพระชัยเชษฐาธิราชนะฮะอาจจะใช่นะจำไม่ผิดก็เดี๋ยวเสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็ไปประตูไซนะไปประตูไซแล้วก็คงจะกลับกรุงเทพแล้วครับอันนี้ประตูชัยนะฮะภาษาลาวต้องเรียกว่าประตูไซนะอาจจะอึมครึมอึมครึมหน่อยนะเพราะว่าเหมือนเขาเรียกว่าคราบคราบน้ำคราบปูนนะแล้วก็ตอนนี้กำลังทำนุบำรุงกันอยู่แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นอะไรที่มีสีสันนะครับแต่ว่าคนค่อนข้างเยอะขวามือนี่คือเหมือนคล้ายทำเนียบรัฐบาลของลาวเขานะนี่นะทำเนียบรัฐบาลครับอันนี้ก็คือถนนที่มุ่งตรงมายังประตูชัยนะฮะซึ่งสองข้างทางก็จะมีทั้งศูนย์ราชการแล้วก็มีธุรกิจน้อยใหญ่โดยเฉพาะธนาคารในประเทศไทยไปตั้งสาขาอยู่ที่เนี่ยถนนเส้นเนี้ยเยอะมากครับตอนนี้ผมอยู่สนามบินแล้วนะฮะแล้วก็เมื่อกี้เพิ่งเอาเงินกีบที่เหลืออยู่เนี่ยประมาณเกือบแสนกีบนะฮะไปแลกที่ธนาคารพงสวรรค์แบงค์นะฮะปรากฏว่าไม่รับไม่รับแลกจากกีบเป็นบาทแลกจากกีบเป็นดอลลาร์ก็ไม่รับไม่รับเงินเข้าออกเลยงงกันนะแต่ว่าเงินเงินกีบที่ผมได้มาเนี่ยผมได้มาจากการผมไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะฮะโดนค่าธรรมเนียมไปประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนที่เท่าไหร่ไม่รู้เพราะว่ากดจากตู้ เอ ที เอ็ม จากบัตรกสิกรไทยนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวใช้ให้หมดก่อนถึงกรุงเทพนะอ่ะนี่คือบรรยากาศที่ลาวนะฮะเขาเยอะแยะหมดเลยก็คือคนบินหนึ่งคนมีญาติประมาณยี่สิบคนได้นะฮะก็คนก็เลยแน่นอย่างนี้แหละนะครับอันนี้ครับญาติพี่น้องเขาก็มาส่งกันนะไม่แน่ใจเขาไปไหนกัน อ่ะหาที่ใช้ตังค์ให้มันหมดหมดไป ครับ ผมเตรียมตัวขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพแล้วนะครับ ภารกิจครั้งนี้ของผม สี่ วัน สาม คืนนะครับ กับภารกิจที่มาเป็นวิทยากรนะฮะให้กับพนักงานสินเชื่อและแก้หนี้ของธนาคาร บี ซี อี แอล ก็จบแล้วนะครับ เป็นภารกิจที่ก็สนุกนะครับ แล้วก็เรียกว่าประเทศลาวไม่ไม่เคยมา นานมากแล้วนะครับ มาตอนเด็กๆ ถือว่าเรียกว่าไม่เคยมาแล้วกัน อันนี้มาเป็นครั้งครั้งที่สองนะ แต่ว่าครั้งแรกมาตอนสองขวบคงไม่ต้องนับนะก็เรียกว่าเป็นประเทศที่ผู้คนน่ารักนะครับ แล้วก็สนุกสนานมากนะครับ ในทริปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเจ้าหน้าที่ของ บี ซี อี แอล ฟังอยู่นะครับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากนะฮะที่ดูแลพวกผมอย่างดีนะฮะ แล้วก็อาหารมื้อสุดท้ายที่มาเลี้ยงพวกผมก็แฮปปี้มาก <laughs> นะครับ บรรยากาศดีมาก โอเคสำหรับวันนี้นะฮะก็กลับกรุงเทพแล้วครับ ก็คงถึงกรุงเทพดึกเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ